สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม Saiber กับเกม Pokemon White Version ครับ เอาละเราไปดวลกับ4จตุรเทพกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากก่อนหน้านี้เอ็นก็มาขวางครับ ตอนนี้เราจะเคลียร์เกมแล้วนะครับผม กลับไม่ได้ครับ ผมได้เตรียมโปเกมอนมาเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ มูมาจิครับผมเลเวล86ครับ เทอราคีออนครับผมเลเวล88ครับผม แล้วก็เอ็นบูโอเลเวล90ครับผม ตอนนี้ก็โวโทรอสครับผมเลเวล85นะครับผมขี้เกียจเวลแล้วครับผม แล้วก็เซ็กคอมครับผมเลเวล91ครับผมคิวเลเวล86นะครับ แล้วก็ แค่นี้แหละ ไอเทมก็ให้ตามท่าแล้วนะ ไปกันเลยครับผม ใช้เวลามากพอสมควรครับ ก็ ครั้งสุดท้าย save ไปกี่ชั่วโมงล่ะ นี่30ไปแล้วนะครับผม เวลยากมากครับโดยเฉพาะคิวเลมครับผม เป็นโปเกมอนที่เวลโคตรยากเลยนะครับ โอ้โห น้ำตาแทบไหลครับ คิวเลมเป็นโปเกมอนที่เลเวลขึ้นยากมากครับ save ไปคนแรกครับผม มาคนแรกใช้โปเกมอนธาตุผีครับ ผมจะเอา เช็คคอมขึ้นครับ โอเค เช็คคอมผมใส่ TM ให้ผม Shadow Ball ครับ ได้เลเวลได้เร็วๆครับผม จะได้เก็บเวลได้เร็วๆครับ ก็เลยใส่ Shadow Ball ให้นะครับ แล้วก็ผีก็แพ้ผีด้วยครับ เยี่ยมไปเลยครับ มา ต่อสู้กันอีกครั้งไม่รู้มันเลเวลเท่าไหร่ มา ไฟ6ตัว รอบนี้มา6ตัวผมครบเซตเลยนี่71ครับ ผมเลเวลมา91ครับ <laughs> ครั้งก่อนหน้านี้ผมเข็ดหลาบเลยเอามาเยอะขนาดนี้เลย Shadow Ball นะครับผมใส่ TM ให้นะครับ โอ้ไม่ตายเว้ยเฮ้ย ยูโอวิฟโอ้โห burn ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ burn แรงแฮะ หาลูกไฟนะผม Shadow Ball ฟูริโซ อะไรเนี่ย Shadow Ball ครับ เรียบร้อยครับผม critical ครับผม มา burn ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เปลี่ยนครับ โปเกมอนผีน้ำแข็งครับผม Shadow Ball เป็นไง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  ดับครับผมดับอนาถครับ เรียบร้อยครับ โดน burn ครับจากลูกไฟเมื่อกี้ครับ มา ธาตุผีดินครับ Shadow Ball เป็นไงเป็นไงเป็นไง super effective ครับผมเรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โหโอ้ย burn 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 ไม่ผีน้ำครับ ไหนไหนแล้วครับผม Fusion Bolt ปัง เโอเค super effective ครับผมชนะครับ มาเดี๋ยวเช็คคอมของเราเป็นไง ลูกไฟครับ ทำงานต่อเนื่องครับมา โอ้ผีครับผีเฉยๆเลยครับ Shadow Ball ไงไงไง ไง โอ้ไม่ตายเฮ้ย Shadow Ball กลับครับ โอ้ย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  burn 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 มาครับ ฟูริโซ เฮ้ย ไม่ยอมเว้ย ฮิวได้ครับ ไม่ยอมกันแล้วครับ ทากากาแค่นั้นเหรอ แค่โดน burn เฉย Shadow Ball ไม่เติมเลือดเหรอได้ จัดไปครับผม super effective ครับ ตัวต่อมา ตัวอะไร โอ้ตะเกียงครับผม ไฟผีครับ Shadow Ball มา เอ้ยไม่ตายเว้ยเฮ้ย Shadow Ball กลับครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขายาพอสมควรครับ Shadow Ball เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะผม ผ่านแล้วครับผมสำหรับ คนแรกครับ อุตส่าห์เวลเซ็กคอมมาแบบ ให้แบบ ว่าตัวเดียวที่ผ่านฉลุยยาวเลยครับผม ตัวต่อไปผมเป็นท่าต่อสู้ครับบินชนะต่อสู้นะครับผมซึ่งผมเอาบินออกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพลังจิตจะได้เปรียบ ถ้าพลังจิตใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ Max Potion แอดวอเตอร์นะ เต็มไหม ได้นิดนึงครับผม ผมมาเราเลเวลเยอะแล้วนะ ยัดเข้าไปครับผมยาครับ เอาเวกกิ้งนะครับผมพาไลท์ฮิลครับเอาไงอะไรดี ผมยาที่เหลือผมยัดไปหมดแล้วนะครับผม ยัดโปเกมอนจนไม่เหลือซากเลยนะครับผม Elixir เพิ่ม PP โอเค ไป ต่อสู้ เอาอะไรดี ออกเซ็กคอมแล้วครับผมเอาเล้งเลยครับ เราต้องมาสู้ครั้งที่สองทั้งที่ครั้งแรกยังไม่ได้สู้ลีกเลย มา มาถึงแล้วครับ มาลุง สู้ ผมสู้แล้ว ไม่ส่งไม่เซฟ มาแน่จริงมาเลยลุง มี6ตัวครับ โอ้โหธาตุ อาพืชไฟติ้งนะครับผม ไม่สนละเอาเล้งแล้วครับผม เรียบร้อยไป เรียบร้อยครับผม มา ไม่เปลี่ยน เอาเลนครั้งที่2ทำงาน มัน auto เลยครับไม่ต้องไปกดอะไรมันครับ เป็นท่าที่ดีมากไม่ตายเฮ้ย Earthquake ครับ super effective ครับผม โอ้ full restore ด้วยโกง เป็นไรเอาเลนครั้งที่3ครับผมครั้งที่3จะแรงกว่าปกติเยอะเลยครับ ไม่ตายไหม ไม่ตายผมติด confuse นะครับผม เปลี่ยนดิพวกมันอ่ะ เอาคิวเล่มออกมา เฮ้ยน้ำแข็งแพ้ fighting เว้ยเฮ้ย ช่างมัน Earthquake ครับ เป็นไรนะครับผม เอาเล้งครับ ไปครับ เอาเล้งต่อเนื่องครับ ตัวที่2จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับผม มา ช่างมันครับ ตัวอะไรไม่รู้อะแต่ที่แน่ไม่ชนะภาพมังกรหรอก เอ้ยสกิดข้างครับผม ทำให้ ไปเอาเล้งต่อเลยครับ เอาเล้งทำงานไม่ครบมาเมื่อกี้ครับ โดนสกิดครับผม โอเคเรียบร้อยครับ เหมือนทำลายคอมโบเราครับ ไม่เปลี่ยนครับ อย่ามาคาราเต้ช็อกแถวนี้ เฮ้ยไม่ตายเฮ้ย ability ของมันทำงานนะผม ability คือไม่โดน one hit KO ครับผม โอ้โห close combat ครับ ตายไหมตายไหม โอ้ครับ super effective ครับผม ธาตุน้ำแข็งแพ้ fighting นะครับ มา มูมาจิ ถ้า fighting โจมตีธาตุผีไม่เข้าครับ ใช้ Poison Jab เฉยเลยครับ โอเคครับผม Energy Ball จ้าจ้าจ้า critical hit ครับ <laughs> ได้ธาตุโจมตีธาตุพืชไปครับ มา ธาตุ ดิน ธาตุ fighting แล้วก็ธาตุพิษครับ Energy Ball โอ้โห ไม่เท่าไหร่ครับผม Critical Hit นะครับ โอเคครับผม ธาตุดิน ธาตุดิน Shadow Ball มาเป็นไง ตายไหม ตายครับผม Critical อีกแล้วครับผม เยี่ยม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  ไม่เปลี่ยน นี่เหรอ ตัวนี้เหรอ ตัวเด็ด ตัวสุดท้ายเหรอ Power Gem ไม่เป็นไรครับ Payback ครับผม ถ้าแก้แค้นครับ ยาอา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 ยา super effective ครับ มา สายฟ้าจงมา โวโทลอส Stone Edge ครับ super effective ครับ โอ้ แพ้4เท่าครับผม ธาตุบิน ธาตุดินแพ้ธาตุหินนะครับผม2เท่า ธาตุสายฟ้าแพ้ธาตุหินอีก2เท่ารวมเป็น4เท่าเลยตายครับ มา เทอราคีออนครับ Close Combat มา fighting ต้องเจอ fighting ด้วยกัน Close Combat จะลบท่าลบ special defense ครับ ไปเติมเลือดเหรอ มาผม Close Combat เรียบร้อยครับ ชนะแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ เอาหน้า ตายตัวเดียวครับ เผลอโดน4เท่าแค่นั้นแหละครับ ครับ ยาไม่ไหนวะ Hyper Potion นะครับ โอ้โห คิวเลม Hyper Potion 2ขวดเลยอ่ะ เซ็กคอมครับ revive ครับ revive ผมซื้อมาตุนเยอะเลยครับ28อันนะครับ มา Hyper Potion ครับ เรียบร้อยครับเต็มแล้วนะครับ ไป ตัวนี้ธาตุมืด ธาตุมืดผีชนะไม่ได้ครับ ธาตุมืดแพ้พลังจิตไม่ใช่ครับ มืดชนะพลังจิตนะครับผมชนะผีด้วย เอา ลองเอา NBO ตัวเก่งของเราครับไปสู้เลยครับ มา เราต้องชนะครับ เอาเวลมาสักขนาดนี้แล้วไป มา ถึงเวลาต่อสู้กันแล้ว ฉลาม โนธาตุน้ำ โอ้ น้ำแล้วก็มืดใช่ไหม โอ้โหเวรกรรมครับ ต้องเปลี่ยนแล้วครับผม เช็คคอมมา ไม่ได้ครับเจอธาตุน้ำแบบนี้ เปลี่ยนครับ โอ้โหโจมตีธาตุน้ำครับ โอ้สกิด ถ้าเมื่อกี้โดนไปนี่เกือบตายเลยครับผม ฟิวชั่นโบ กั้ง เป็นไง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  ตายครับ มา ไอ้เคธาตุดินแพ้ไฟติ้ง มาเทอราคีออนมา ability ของมันคือลบ attack นั่นเองนะครับผม ไม่เป็นไร โฮส comeback เป็นไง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 เรียบร้อยครับ ชนะครับผม ตัวต่อมาอะไรเนี่ยไม่รู้จักครับ ไม่เปลี่ยนแล้วกัน เพราะไม่รู้จักครับ อ๋อไอตัวนี้ธาตุ ไฟติ้งนี่ว่า เป็นว่า work up Brick Break ครับ super effective ครับ โอ้แรง แรงโฮแพ้ธาตุครับ ไม่น่าใช้ Perk Up เลย <laughs> เอาเป็นว่าเอา โอ้แพ้ธาตุอะ เราแพ้ธาตุทั้งนั้นเลย เอ็กคอมมา เอ็กคอมกลับมา ครับผม Brick Break ครับ ไปเลยเอาเล้ง <laughs> จบ เจอเอาเล้งเข้าไปครับ ลิลีเป็ด ช่างมัน เอาเล้งครั้งที่สอง ไอ้จ้ามาสะกิดเราครับผม ขี้อีกต่างหากเอา confuse ด้วยครับเปลี่ยนตัวเฉยครับ ต้องเปลี่ยนแล้วครับ มันมาครับเปลี่ยนนะ ไปต่อก็ไม่ได้ครับ ไปครับผมเอาเล้ง มันเป็นอายุของมังกรแล้ว มังกรของโลกครับ มา ตัวต่อมา ไม่เปลี่ยนเว้ย รับเอาเล้งไป เอาเล้งครั้งที่สองครับรับไป ไม่ตายเว้ยฟลัช ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลบอะไรเนี่ยลบ defense ด้วย บูริสโต ฮ่าฮ่าโจมตีแล้วเติมเลือด เอาเล้งไปครั้งที่สอง เป็นครั้งที่สามแล้วใช่ไหม confuse เลยครับผม ครั้งที่สามครับ เอาเล้งเสร็จแล้วก็เปลี่ยนตัวดีครับ อยู่ทำไม มูม้ามาครับ นายทำได้ดีแล้วล่ะกลับไปเถอะ ฟลัช super effective ครับ ไม่เป็นไรครับผม Shadow Ball โอเคนิดหน่อยก็ยังดี <laughs> วิชาไม่เปลี่ยน ตายแน่ตู ลูกนี้เปลี่ยนก็ดี ธาตุเหล็กอะเปลี่ยนดีกว่า <laughs> เปลี่ยนดีกว่า ลุงนี้เปลี่ยนเลยเมื่อกี้ก็ดี อะไร Night Slash ว่าแล้วครับผม ตัวนี้ต้องใช้ Night Slash ครับ โอเค Blast Burn ท่าที่เราได้ใน part ที่แล้วหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ละมั้ง เป็นท่าที่โคตรแรงครับผม ถ้าธาตุเหล็กโดนไปนี่ไม่ตายเลี้ยงไม่โตครับ ไปครับผม เรียบร้อยครับ ชิวชิว ชนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเติมเลือดก่อนครับ เธอลาคีออนครับ เอ็นบูโอครับ เซ็กคอมครับ มูมาจิครับ คิวเลมครับ ไป คนสุดท้ายผมพลังจิตครับ ซึ่งพลังจิตแพ้ความมืดนะครับผม แต่ชนะผีนะครับผม แต่ไม่เป็นไรพลังจิตก็แพ้ผีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาธาตุผีไปครับแต่เอาโปเกมอนที่ใช้ธาตุผีครับผม เช่นเซ็กคอมครับ โปเกมอนที่ไม่ใช่ธาตุผีแต่ ใช้การโจมตีธาตุผีนั่นเองนะครับผม ไปครับ ไม่เซฟอะไรทั้งสิ้นครับ มาครับ มูชาน่าครับ เซ็กคอมครับ ไปครับผมชาโดบอล เป็นไงเต็มเต็มครับเต็มเต็ม super effective ครับโอ้ให้โปโนซิสครับผม แค่นี้เหรอ มาแค่ให้หลับไปเหรอ ไม่มีทาง อย่าแก้หลับอยู่ไหนวะ เอาเวกกิ้งครับ แก้การหลับเรียบร้อยครับ Shadow Ball มาลงมาหลับอะไรแถวนี้โอ้สุดไร้สาระครับ เรียบร้อยครับ ตัวต่อมาเมทาคอสครับผมช่างมันนะครับ ตัวนี้นะครับ Shadow Ball เป็นไงเป็นไงเป็นไง Earthquake ครับ super effective ครับ แต่คงลดไม่เยอะหรอกครับผมเขาเป็นท่ามังกรด้วยครับ Shadow Ball อีกทีนึง ชี้ดิชี้ดิ ชี้ครับผม <laughs> ชิว คีครับผมมันคลีครับ Hyper Voice เว้ย มันเป็นท่าไงวะ โจมตี normal ครับ นะครับ เป็นว่าแทน Dragon Claw ไหม ไม่ดีกว่า ลบดีกว่า Hyper Voice ไม่ดีครับ เอ้ย อย่ามาแทนเอาเลยไม่เอา ลบ Give up ไม่เอา ไม่ บินพลังจิตครับ Shadow Ball โอ้เรียบร้อยครับผม super effective ครับ มาตัวต่อมา เขาเรียกว่าใช้ TM อ่ะ ให้คุ้มค่าผม Shadow Ball เต็มเต็มครับเต็มเต็มเป็นไง ไม่ตายเว้ยเฮ้ย Psychic ครับ อะไรอะไร ไม่เข้าหรอกนะ ฟูริสโตครับผม ช่างมันครับ เราอาจจะ critical ก็เป็นไปได้นะ critical ชนะเลยเนี่ย ได้ไหม เอ้ย critical hit <laughs> ชนะอีกแล้วผม ได้ critical hit ครับผม โอ้โห Shadow Ball มา Payback ครับผม เอาเป็นว่า เติม Max Potion ก่อน Max Potion ครับ โดนโจมตีมาเยอะแล้วครับผมเติมเลือดแป๊บครับ ใส่คีครับ เป็นว่า Dragon Claw ครับ ขอแค่เหลืองก็พอนะครับ แค่นั้นแหละครับ เคแบ็คครับ แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ Shadow Ball เรียบร้อยครับ <laughs> รู้นะถ้าเราเมื่อกี้ Shadow Ball ครับผมมันจะไม่ตายครับแต่มันก็จะเติมเลือดนั่นเองนะครับผม เราก็เลยต้องทำให้มันเลือดเหลืองแล้วค่อย Shadow Ball ครับ โอเคครับ Shadow Ball เป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้ไม่ตายฮะ เติมเลือดชัวร์ครับ ค่าอะไรวะเนี่ย ลบ Special Attack แล้วก็ทำให้ Confuse ด้วย โอ้โกงใช้เล่นเลยท่าเนี้ย Shadow Ball ครับ ตีตัวเองโอ้จะจบเลยครับ ใส่คีครับ ไม่เป็นไรแล้วมั้งอดทนได้อีกเธอหนึ่ง Shadow Ball ให้ได้ครับ ได้ครับ เรียบร้อยครับผม ชนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราชนะจตุรเทพทั้ง4แล้วนะครับผม <laughs> จบครับผมเหลือแต่ลุงเอลเดคุเท่านั้นครับ ทางเปิดแล้วครับ save ครับผม ขาดเหลือลุงเอเดคุแค่คนเดียวครับแล้วก็จะเคลียร์เกมแล้วครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าครับ เราจะเคลียร์เกมกันแล้วครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ